Test test โจโจสวัสดีครับผม อยู่กับ SIT THE GAME นะครับ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาดูเขาเรียกว่า กาชาใหม่ของเซิร์ฟ GTA Morgan City นะครับ กาชาซีซั่นเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปกันนะครับกาชา ซีซั่น 16 ครับ พร้อมกับ map สุ่มแบบใหม่นะ เร็วๆนี้เลยครับ เนี่ย มาดูตัวอย่าง สำหรับภาพตัวอย่างของกาชาซีซั่นนี้ว่ามีอะไรบ้างนะ ไปดูกัน
ต้อนรับเข้าสู่ GTA Morgan City
โอ้เสียงน่ารักมากนะ ดูแล้วเนี่ยมันจะมีแฟชั่นหลากหลายนะครับ มีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา มันจะมีตู้กาชาแบบนี้น่ารักตะมุตะมิสายลุงด้วยเชดโดดูกันต่อ โอ้ เฮ้ย มีของจากเนี่ยไอตัวเนี้ย เห็นไอตรงนี้ไหมเนี่ย ที่เป็นไอที่นั่งโยก สีเหมือนรูปหัวใจเนี่ยจะเป็นแบบว่าจากกิจกรรมวาเลนไทน์ ในปีที่แล้วมั้งน่าจะใช่ แล้วจะมีตู้สุ่มแบบว่าหลากหลายสีนะครับน่ารักน่ารักนะ เฮ้ยเมื่อกี้อะไรเนี่ยเมื่อกี้เห็นอะไรไหม นี่แมวมีแมวน้อยเฮ้ยแฟชั่นแมว น่าสนใจอุ้ยตู้สวยนะ เฮ้ย โอ้นี่ แมวหมุนแป๊บหนึ่งนะ มันปรับความเร็วลงได้ไหม เนี่ยแมวหมุนครับเห็นไหม เห็นไหม มันจะมีแมวมีมาเห็นไหมสองตัวเลยนี่ เนี่ยผมอยากได้ตัวสองตัวเนี้ยแม่ง มันจะสุ่มแบบไหนวะใช้เงินเขียวหรือแคชวะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เดี๋ยวดูต่อ เฮ้ยเนี่ย เขี้ยวกุดสองตัวสีขาวกับสีดำ มีปีกอูปีก เหมือนจะเป็นปีกสีขาว ขอบสีดำหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำเมื่อกี้เฮ้ยวันนี้อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ปีกสายฟ้าเหรอวะเนี่ย อันเนี้ยเหมือนจะปีกสายฟ้าเลยวะ ดูดิมีเอฟเฟกต์เฮียเหมือนกัน ผมว่าน่าจะเป็น rare สุดในกาชาซีซั่นนี้นะเนี่ย ไอปีกสีส้มตัวเนี้ยนะ แล้วก็จะมีปีกอื่นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ สำหรับผมยังไม่ค่อยถูกใจนะ พวกปงพวกปีกพวกอย่างอื่นเนี่ยผมถูกใจพวกมีแมวมากกว่านะ โอ้ยเนี่ยดาบ Roblox ชัดๆเลยเนี่ย <laughs> แม่งดาบสายลุงเลยเนี่ยดาบ Roblox นะเนี่ย วันนี้อะไรเนี่ยอันนี้จะเป็นหางนะฮะสีขาวตัวนี้ อุ้ยมีแมวแมวดำ เคียวกุด เคียวกุดสีขาว โอ้เนี่ยไอปีกเนี่ยแม่ง เอฟเฟกต์ดีผมว่ามันน่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างในปีกนะ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์แบบปิ้ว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 อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีเอฟเฟกต์เสริมเพิ่มเติมในตัวปีกนี้ก็ได้ ถ้าใครสุ่มได้ก็ลองไปดูนะ โอ้ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิป ตอนนี้คนดูไป 6,000 แล้วตอนนี้ นะ มีคอมเมนต์อะไรบ้าง ไปดูคอมเมนต์ดีกว่าครับ ไหนเปิดคอมเมนต์ดูสิ คอมเมนต์ดูคอมเมนต์ดูคอมเมนต์ ปรับ นายทุน อยู่ไหนวะเนี่ยมาดูนี่ก่อนดิมาเต็มเลยเนี่ย ครับผมรอจัด โอ้อันนี้เองกำลังมา ป๋าจ๋าเฮ้ยป๋าจ๋า กาชาหน่อยจ้ะ อาวุธไม่มีเหรอ น่ารักเกิน หมุนเงินไม่ทันแล้วนะ เตรียมใจเตรียมเงินให้พร้อม อยากได้ก็เต็มเลยนะครับนี่แมวดำน่ารักจัด อยากให้มีระบบ iOS แบบเล่นได้ประมาณนี้คอมเมนต์ก็ประมาณนี้ครับ ก็ดีเลยครับ ประมาณเนี้ยกาชานี้ซีซั่นนี้ก็ เตรียมน่าจะคิดว่าน่าจะ ใกล้ๆนี้แหละ วันจันทร์ได้คิดว่านะเว้ยว่าต้องวันจันทร์นะ อาจจะไม่ใช่วันจันทร์ก็ได้แต่ผมคิดว่าวันจันทร์แน่นอนนะก็ไปแล้วครับคลิปนี้ มาพูดบ่นเรื่อยๆนะ อันนี้จะเป็นแบบทำแนวใหม่เลยคลิปเนี่ย ทำคลิป reaction คลิปหมอแกนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาละครับปิดคลิปแล้ว เดี๋ยวเรามีไลฟ์กันวันเสาร์นี้นะใครที่เข้ามาดูอยู่ก็ อาจจะได้ดูไลฟ์ณเวลานั้นแล้วก็ได้ก็ ฝากคลิปด้วยนะครับไปแล้ว